นี่พาเฌอลีนมาออกรอบครั้งแรก
ครั้งแรกเลยอะค่ะ
ครั้งแรกจะพาเฌอลีนออกรอบวันนี้นะครับ
มาดู
ออกรอบในสนามที่สนามกอล์ฟฟีนิกซ์
โอเค แต่แม่จะเดินตามดูอะ สวยมาก
ตามฟ้าไปเลย
เป็นไงบ้างคะนี่เราจะไปไหนกันคะเนี่ย
เราจะไป ไหนเนี่ยที่มันมีทีมอย่างเงี้ย
อ๋อที่มีทีโหจะโดนหน้าแม่แล้วค่ะ
แม่ก็ออกไปสิ
ตื่นเต้นไหมคะ นี่เราจะได้ตีสนามหญ้า
ค่ะ ที่นี่ พร้อมค่ะ นี่
สวยมากค่ะโห
เก่งมากโอ้โห ไปขึ้น
ขึ้นรถค่ะ
ขึ้นรถเลยค่ะ
เดินไปที่ลูกก่อนลูกนี้เดินไปลูกก็ได้อะ
เดินไปที่ลูกก่อนค่ะชลินป๊าป๊าบอกให้เดินไปที่ลูกตัวเอง
ในรับก็ไม่หวั่น
เป็นไงบ้างคะลูกแรกที่ตี
ไหนน้ำ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือนหัวใจเต้น
โอ้โหตื่นเต้นเลยเหรอ
หนึ่งแก่
โชว์ตีข้ามน้ำ
โอเคไป
เข้าน้ำตรงไหน
นี่ค่ะ
โอ้ยหยุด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 
โอเค
ว้าว
โอ้ตีตรงกันด้วยหนึ่งครั้งแล้วค่อยตีนะ อันนี้มันต้องข้ามน้ำด้วยซ้อมสวิงด้วยได้ไหม
มองไปที่นู้นไหม
อันนี้ซ้อมสวิง ยืนสวยๆก็ยืนตรงอย่าง
โอเค
อ้าว
ตกน้
ข้ามเฉยเลย
เอาไปทางนู้น
อ่ะเอาใหม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร มองลูกไว้หน้ามองลูกไว้ เยี่ยมโอ้โหช็อตนี้สวย
โอ้
ช็อตนี้สวยเป็นไงฮะ เข้าเต็มลูกอ่ะ
เอาตัวน้องไปด้วย โอเคค่ะ พร้อมค่ะ แรงไปแล้ว
โอ้ ตรงๆเลย โอเค
ยังเก่งอ่ะ
โอ้โห
แรงจัง แป๊บนึงค่อย
ทีนึง
ทีนึงเอาเลยค่ะ น่า
เยี่ยมโอ้ เก็บลูกด้วยเก็บลูกด้วยเก็บลูกกอล์ฟไปด้วยเราไปตีหลุมอีกแผลสอนแบบปูเลยอ่ะ
ตีไม่เท่าไหร่คนเฉียด
นี่ โตขึ้นหนูต้องตีแบบนี้นะคะ ไหนลองสิ พอดีเลย พร้อม นี่ พร้อมค่ะ
เล่นกอล์ฟเทนนิส10 ลูกมันตีไม่โดนเลยอ่ะ
ตีไม่โดนเหรอ
เดี๋ยวค่ะหนูเล่นก่อนหนูว่า
เล็งก่อนนะคะเชลีน
ตรงนี้ยังคะใช่เอาข้ามไปเลยลูก โอ้
ลงบ่อซ้ายแล้ว
ว้า
จะตีเล่นในสายไหมคะ สูงสูงแบบนี้ลองพัดดิให้พัดแบบสูงสูงพัดลองเนี่ย แค่นี้แค่นี้
เฮ้ยยังรอ
ไปอย่างเงี้ย
โอ
ลอ้งพัดดิ
ลองขีดแบบนี้ดูว่าพอใช้ได้
อุ้ยสวยมากค่ะเอาอะไรขนาดนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
เป็นลายใช่ไหม โอเคเก่งเนี่ย
ถือว่าให้น้ำหนักได้ดีนะถ้ามันไม่แรงกระแทกไปนะ
เนี่ยเอาตรงนี้
ถ้าเขาช้าบนกรีนได้เลยเขาแข่งได้นะ
เอาตรงนี้บนนี้นะคะ พร้อมค่ะเอาเข้ามาทีนี้แหละค่ะ
ลงไปแล้วโอ้
โบ๊ะเฮ้ย
ย
พร้อมนะคะหนูมองบ่อทรายใช่ไหมคะใช่ค่ะพร้อมค่ะ โอ้เอ้า ดีมากค่ะ มันไม่ได้มันก็จะมีได้มั่งไม่ได้มั่งไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นเลย
เมื่อกี้เชลีนตีไปที่ไหนคะ
ตีไปตรงนู้น
ตีไปดีไหมคะ
ดี
หนู
เวลาเดินถึง
เนี่ยป้าไปเอาแซนด์วิชหนูออกจากถุงเห็นไหม
แล้วเดินใช่ นี่ฮะต้องเปลี่ยนท่าเดินท่าถือก่อน
ถูกต้อง
ถือแบบนี้ดีมาก
เล็งก่อนนะคะเชลีน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
เรียนไปไหนล่ะทีไหน
ยืนตรงนี้ อีกไปอีกไปอีกขยับไปอีกโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนท่าเดิมเลยยืนที่เดิมเลยโอเค โอเค
สอดใต้ลูกได้อีก
ใช่ค่ะ
โย
เยี่ยม วัดได้
เก็บลูกด้วยค่ะ
เก่งมาก
อย่างนี้ค่ะ สูงมาก
เก็บลูกให้ไปด้วย
เมื่อกี้เป็นไงคะตีลงหลุมแล้วเป็นไงคะ
แล้วก็สุดยอดแล้วก็แข็งแรง
อืม เยี่ยมมากเลยนะคะ
กินผัก
เยี่ยมมากเลยนะคะลูก
ใช่นี่ถ้าหนูก็กินผักก็ได้เก่งๆ
โอเค
ถ้าใครไม่กินผัก จะไม่โตจะเป็นน้อง
<laughs> โอเคค่ะกลับไปกินผักกันนะ
โอ้
เยี่ยมมา
ใช่เลย
ก
ถ่ายรูปเลย
โอ้โห
เลยไป
ตรงนี้ค่ะ2ค่ะ
สวย ลงเลยเนี่ย ลงเลย โอ้โห
โอ้
โอ้
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เก่งพยายามสร้าง รูปแบบสวิงให้เขาดูด้วย เยี่ยม
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูนะว่าระยะเท่าไหร่นะ
โอ้ เดี๋ยวให้โปรส่องให้ดูนะคะ
82 หลา
โอ้
เก่งมากโอ้
เย้โอเค
ใช่เปล่า
ลง เนี่ย
เย้ จบแล้วนะคะ9หลุมทำไงคะ
ยังเฮ้